กินตานหยาดน้ำ ทำบุญหลวงหลาย จักได้สบายเกิดสุขไปนา โรงเรียนวิสุทธิวิทยากร วัดบุญยวาสวิหาร ร่วมกับคณะสภานักเรียน โรงเรียนวิสุทธิวิทยากร ขอน้อมเชิญเจริญพร สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ร่วมกินข้าวสลากภัตโรงเรียนวิสุทธิวิทยากร เพื่อเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้มีพระคุณที่ล่วงลับไปแล้ว และเพื่อเป็นการสืบหีดหอยวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของหมู่เฮาเจ้าเหนือ ฮือคงสืบต่อไปในบวรพระพุทธศาสนา ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในเวลาเก้าโมงเช้าเป็นต้นไป ณ ที่โรงเรียนวิสุทธิวิทยากร ตำบลหัวเวียง อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง
คณะครูคณะสภานักเรียนและกับนักเรียนโรงเรียนวิสุทธิวิทยากรขอเชิญร่วมทำบุญกิจกรรมตานสลากภัตโรงเรียนวิสุทธิวิทยากรวัดบุญยวาสวิหารเพื่อเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณที่ล่วงลับไปและก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นฮือคงอยู่สืบไปณโรงเรียนวิสุทธิวิทยากรตำบลหัวเวียงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้ากำหนดการงานทำบุญตานสลากโรงเรียนวิสุทธิวิทยากรวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เริ่มตั้งแต่ แปดโมงเช้าคณะครูนักเรียนโรงเรียนวิสุทธิวิทยากรและก็โรงเรียนต่างๆตึงภาครัฐและก็เอกชนตลอดถึงคณะศรัทธาประชาชนทั่วไปนำสลากภัตพร้อมกันณลานอเนกประสงค์โรงเรียนวิสุทธิวิทยากรเวลา เก้าโมงเกิงจะเริ่มพิธีทางศาสนาจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมทานเบญจศีลแสดงพระธรรมเทศนาอานิสงส์ของสลากต่อจากนั้นจะมีพิธีอุปโลกเส้นสลากถวายเส้นสลากแด่พระสงฆ์สามเณรพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี